อชิ-มิย่าเพจดังจับโป๊ะหลุดภาพเด็ด เป็นประเด็นที่หลายคนจับตาสำหรับคู่รักวัยรุ่นลูกดาราชื่อดังอย่างอชิ อชิรวัฒน์ลูกชายสุดที่รักของโบชยาดาและฟุกเกิกพลกับสาวมิย่าทองเจือลูกสาวของพีททองเจือและเจงวิไลลักษณ์มีข่าวลือหนาหูว่าเด็กทั้งสองคนเลิกรากันแล้วล่าสุดบนแฟนเพจ Facebook จับโป๊ะดาราได้ออกมาโพสต์ภาพปริศนา จุดชนวนเลิกราของอชิ-มิย่าอีกครั้งโดยได้เขียนข้อความว่าเอ้ามาเล่นเกมจับผิดกันค่ะฐานะอย่างเราเราจัดงานได้สองรอบอยู่แล้วรอบหนึ่งคือเพื่อนคนหนึ่งอีกรอบหนึ่งคือเพื่อนอีกคนหนึ่งอยากให้จัดอีกสักรอบจังเลยค่ะเดียนอยากไป แฮชแท็ก แม่รู้ไม่เห็น แฮชแท็ก แม่รู้อะไรเลยค่ะ แฮชแท็ก น้องลูกครึ่งที่เป็น The Face หล่อมาก